สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง NKP Channel นะครับสำหรับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีtrick ดีๆนะครับในการทำ Ringtones ของมือถือ iPhone ทุกๆ รุ่นเลยนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำ Ringtones นะครับบนมือถือ iPhone ของตัวเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆต้องมีแอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชันนี้ครับ คือ 1 GarageBand นะครับ 2 Music to Ringtone นะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดกันได้ใน App Store เลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมโหลดมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำ Ringtones กันนะครับ ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ติดตั้งบนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปอัดวิดีโอเสียงต่างๆนะครับ จากที่ไหนก็ได้นะครับ จากเพลงอะไรก็ได้ หรือว่าจากเสียงอะไรก็ได้ที่เราต้องการอยากตั้งเป็น Ringtones นะครับ โดยวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างเป็นคลิป intro นะครับผมของช่องผมเองนะครับ ซึ่งผมได้ทำไว้นะครับ นี่นะครับเป็นเสียงตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งการอัดวิดีโอคลิปของ iPhone ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆนะครับ แตะไปที่ปุ่ม Record ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเริ่มอัดนะครับผม แค่นี้มันก็จะอัดหน้าจออัดเพลงหรือเสียงต่างๆ ภายในเครื่องเรานะครับ ที่เราต้องการได้แล้วนะครับ พอเราอัดเสร็จนะครับแล้วกดหยุดนะครับ แล้วก็เอาวิดีโอตรงนั้นนะครับ เข้าไปในแอปพลิเคชันที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ แค่นี้เองครับผมโอเค เมื่อเราได้วิดีโอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่แอป Music to Ringtone นะครับเพื่อนๆ หน้าตาของแอปเมื่อเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปให้เพื่อนกดที่โหลดครับ เลือกที่วิดีโอ from photo album นะครับ นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกไปที่วิดีโอนะครับของเรานะครับที่เตรียมไว้วิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ลองเปิดฟังเสียงดูก่อนนะครับ ต่อไปกดเลือกได้เลยครับ มันก็จะอัปโหลดนะครับวิดีโอของเราเข้ามาอยู่ในแอปนะครับ ต่อไปเพื่อนๆนะครับ กด Play ลองดูครับ นี่นะครับก็เป็นเสียงที่ผมต้องการนะครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ สามารถทำ Ringtones ได้สูงสุดที่ 30 วินาทีนะครับ หมายความว่าเราสามารถอัดวิดีโอเสียงของเรานะครับได้ 30 วินะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราอัปโหลดวิดีโอคลิปเข้ามาในแอปแล้วกดเซฟได้เลยครับ ให้เพื่อนๆเลือกตัวเลือกแรกนะครับ Share as GarageBand นะครับ ปิดโฆษณาไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนมานะครับ กดคัดลอกไปที่ GarageBand ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเข้ามาใน GarageBand นะครับ เสียงที่เรา Import เข้ามานะครับ คือไฟล์แรกตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนคลิกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของไฟล์ก็จะประมาณนี้ กด Play นะครับ เพื่อฟังเสียงดูนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่เรา Import เข้ามาถูกต้องนะครับ แอป GarageBand นะครับ สามารถแต่งเสียงหรือ mix เสียงเพิ่มได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆลองไปศึกษากันดูนะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างนะครับสำหรับเสียงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราได้เสียงมาแล้ว เราก็กดไปที่กลับไปที่เพลงของฉันนะครับ ให้แตะค้างนะครับ แล้วก็กดไปที่แชร์ครับผม GarageBand นะครับ ก็จะให้เลือก Export ไฟล์เมื่อกี้นะครับ ไฟล์เสียงของเรานะครับ ให้เป็นไฟล์ต่างๆได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นเสียงเรียกเข้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยครับ โอเคครับ เสียงเรียกเข้า AA นะครับ กดส่งออกได้เลยครับ รอโหลดสักครู่นะครับ นี่นะครับ เราก็กดใช้เป็นเสียงนะครับ แล้วก็ตั้งเสียงข้อความก็ได้นะครับ เสียงเรียกเข้าก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกอันแรกนะครับผม เสียงเรียกเข้ามาตรฐาน แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ Ringtones แล้วนะครับ ต่อไปไปดูนะครับ Ringtones ว่ามันเข้าไปอยู่ในตัวแกลเลอรี่เสียงของเราหรือยังนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนมานะครับ กดเข้าไปที่เสียงครับผม แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เสียงเรียกเข้านะครับ แล้วเพื่อนๆก็ดูนะครับว่าเสียงของเรามาหรือยังนี่นะครับผม เป็นเสียงเรียกเข้าเมื่อกี้นะครับ ที่เรา Export มานะครับ ลองกดเข้าไปฟังดูนะครับ ว่าถูกต้องไหมครับ โอเคนะครับ ถูกต้องก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำ Ringtones บน iPhone ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone อยู่นะครับ อยากทำเสียงเรียกเข้านะครับ อยากทำเสียงข้อความเป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NKP Channel เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับ ติดตามคลิปดีๆได้ใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ